แบบนี้ไม่ใช่นะ อ่า แบบนี้ไม่ใช่นะคะ
เอ๊ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นอะไรที่ ที่ตื่นเต้นและมีความสุขนะคะ กับสิ่งที่เราเชื่อและเราได้ปฏิบัตินะคะ
ป้าเมย์ค่ะป้าเมย์ค่ะเบาๆค่ะยินดีด้วยนะคะ
โอ้โห ยินดีด้วยนะคะ หัวหน้านะคะ หัวหน้า หัวหน้าทีมมหาความเฮงนะคะ มหาเฮง <laughs> ยินดีด้วยนะคะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยโชคลาภหลั่งไหลทุกทิศทุกทางนะคะ
จิตริศเอาข่าวดีมาส่ง
โอ้โห จิตริศเอาข่าวดีมาส่งนะคะ ผมเปลี่ยนงานใหม่ครับ เลยไม่ค่อยมีเวลาดู เฮงเฮงรวยรวยครับพี่หนุ่ม ตอนนี้ออมบุญค่ะ รอเอายันกรอบใหญ่ โอ้ย เก่งมากเลย อนุโมทนาบุญค่ะพี่กิฟต์นะคะ ออมบุญได้นะคะ แล้วมีคนมาถามด้วย <laughs> ครูอ้วนคะ ครูอ้วนออมเบอร์ด้วยเหรอคะ?